เอาอันนี้ของหมาอุ้ยแล้วนี่ปากไปโดนอะไรมาคะเนี่ย
ก็กินไอติมอ่ะ
คุณแม่จะพาเข้าไปข้างในไปเล่นกับน้องๆที่แบบเป็น
ใจ
big dog เลยนะคะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ตอนนี้เราก็มารักสัตว์กันบ้างดีกว่าดีไหมคะ มาเล่นกับน้องหมาที่ที่
Big Dog Cafe
นี่เลย Big Dog Cafe and Bistro นะคะ
อุ้ยตัวนั้นน่ากลัว
ถ่ายรูปแล้วนี่นี่อุ้ยน่ารักจังเลยเห็นไหม
นี่นี่เขารอแล้วเขารอแล้วเห็นไหม
กินไม่ได้ลูกหนูกินไม่ได้เขากินไม่ได้หนูกินไม่ได้
เอ้ย อยู่ มาพี่อาหารหมาแล้วก็กินได้นะคะ
ไหนน้าไม่เชื่อ
น่ะ
กินโชว์หน่อย
อาหารสุนัขอันนี้นะคะ ที่ทำมาจากไก่เป็นยังไงคะรสชาติ
ไก่อบอร่อย
อร่อยมากเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะแหมวันนี้นะคะ หลังจากที่เราไปแบบปลูกต้นไม้ไปเรียนรู้การเป็นเกษตรกรยุคใหม่กันใช่ไหมตอนนี้เราก็มารักสัตว์กันบ้างดีกว่าดีไหมคะ มาเล่นกับน้องหมาที่ที่
Big Dog Cafe
นี่เลย Big Dog Cafe and Bistro นะคะ เรียกว่าให้อาหารสุนัขเนาะแล้วก็เล่นกับน้องสุนัขแบบตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่นี่ แล้วก็เมื่อกี้วีว่าให้อะไรน้องไปนะ
ไอติมหมาก็แอบชิมไปนิดนึง
อร่อยไหมเป็นยังไงไอศครีมหมา
อร่อยแต่
เหรอ
แต่มันไม่ค่อยหวาน
มันไม่ค่อยหวานเหมือนของเหมือนของคนใช่ไหมคือน้องวีว่าเขาลองลองชิมนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่ารสชาติมันต่างกันขนาดไหนนะ แต่ว่าไม่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องชิมก็ได้นะคะอันนี้ไปพร้อมยังเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในด้วยไหม
เดี๋ยวจะพาไปให้ดูหมาหนูค่ะ
เอาละคะอ่ะไปไปไปดูหมาเขากันค่ะไปค่ะ เอาอันนี้ของหมาอุ้ยแล้วนี่ปากไปโดนอะไรมาคะเนี่ย
ก็กินไอติมอ่ะ
คุณแม่จะพาเข้าไปข้างในไปเล่นกับน้องๆที่แบบเป็น
ใจค่ะ
big dog เลยนะคะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวเราไปเล่นกับน้องๆกันก่อนนะคะแล้วไปดูซิว่าน้องที่เนี่ยเขาจะน่ารักขี้อ้อนขนาดไหนโอ้
เฮ้ย อุ้ยดูดิ คือตัวสีดำตอนนั้นพี่เขาบอกว่าห้ามให้อาหารแต่มันมีสองอันนะ
ต้องล้างมืออันนี้ก่อนไหม
มันมีสองตัว
สองตัว
ตัวนี้ค่ะห้ามให้ไก่เขาแล้วเขากินอย่างอื่นต้องซื้ออะไรอย่างอื่นให้เขาไหม
เป็นปอดวัวเป็นอะไรเงี้ย
งั้นไปซื้ออย่างอื่นให้เขาดีกว่า
อุ้ยตัวนั้นน่ากลัว
ถ่ายรูปแล้วนี่นี่อุ้ยน่ารักจังเลยเห็นไหม
นี่นี่เขารอแล้วเขารอแล้วเห็นไหม
กินไม่ได้ลูกหนูกินไม่ได้เขากินไม่ได้หนูกินไม่ได้
อยู่ มาพี่
วีว่าวีว่าต้องหักเป็นชิ้นเล็กๆแล้วค่อย
เออ
อะไรคะ
ป้อนน้อง
น่ะหักแบบพี่เขาน่ะหักแบบพี่เขาน่ะเห็นปะ
อ่ะโอเคค่ะแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเล็กๆ
ใช่ค่ะ นี่แล้ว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 โอ้ มองไม่ทันคนอื่นเขา มองไม่ทันคนอื่นเขาเลยลูก อ่าเราหักเป็นเล็กๆเลยอย่างนี้เลย นี่นะคะเราก็จะหักเป็นชิ้นเล็กๆเนาะให้น้องทานง่ายๆ โอ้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 ยคนนี้กินเก่งมากเลยอ่ะ คนนี้น่ารักจังเลยอ่ะลูกขนฟูมากเลยขอมือหน่อยขอมือก่อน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  โอ้เก่งมากเก่งมาก ว้าย เออ เอาไว้ดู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  โอ้เก่งจังเลยได้รางวัล
เอาไม่เอาไม่
เลย ไม่รู้ใครสนุกกว่ากันแม่หรือลูก
อย่ามาเหยียบเท้าพี่โอ๊ยพี่เจ็บนะ
แม่สนุกมากลูกยังกลัวอยู่เลยค่ะ ก็เมื่อกี้พอเราให้อาหาร Big Dog เสร็จใช่ไหมคะเขาก็แบบเข้าไปพักเนาะเพราะว่าอากาศร้อนแล้วน้องต้องกลับเข้าห้องเย็นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่ใหญ่กว่าแล้วก็ดุกว่าด้วยเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ชื่อทิเบตันซึ่งดุที่สุดในโลกเลยเราก็ไม่รู้สึกเลยนะว่าเขาดูดุอ่ะแต่แต่ว่าเมื่อกี้ครูฝึกบอกว่าแต่จริงๆเขาว่าเป็นแบบดุเงียบๆหน้าตาเขาอาจจะแบบไม่ดุมากแต่เขาแบบจู่โจมเลยค่ะน้องน้องวิว่ากลัวไหมคะกลัวไหม แต่ห้ามนะตอนนี้ก็คือห้ามเด็กๆเข้าใกล้แล้วก็ห้ามแย่มือเข้าไป
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยคือตัวใหญ่มากใหญ่มากจนแบบ
ฉลามมันชอบยับ
นี่เห็นไหมไหม
งับงับ
อย่าทำให้เขาหงุดหงิดนะอย่าทำให้เขาหงุดหงิด
เดี๋ยวมันพังกู
แหมช่วงนี้นะคะอากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเนาะเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ฟ้าร้องเดี๋ยวก็แดดออกใช่ไหมคะมามี่ก็เลยคิดว่าเราจะต้องดูแลสุขภาพกันนิดนึงแล้วก็โดยเฉพาะนะคะเด็กๆเนาะคนที่มีลูกๆอย่างมามี่เนี่ยเราก็จะแบบมีเรื่องที่กังวลก็คือกลัวลูกของเราเนี่ยได้รับสารอาหารไม่เพียงพอหรือแม้กระทั่งดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอย่างเงี้ยเราก็กลัวท่านจะแบบได้รับโปรตีนไม่เพียงพอใช่ไหมวันนี้มามี่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ของมามี่มาแนะนำด้วยนะ นี่ก็คือนมที่ทำจากไข่ขาวอ่ะย้ำนะคะนี่คือนมที่ทำจากไข่ขาวครั้งแรกของโลกค่ะคุณสามารถที่จะดื่มอัลบูมินล้วนๆจากไข่ขาวเนี่ยได้จากนมนี้เลยใครที่แพ้นมวัวนะคะหรือว่าแพ้นมถั่วเหลืองฟิงแนะนำนี่เลยค่ะนมไข่ขาวทานง่ายอร่อยวันนี้นะเดี๋ยวฟิงก็จะมากินให้ดูด้วยนะว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วเรากินเปล่าๆก็ได้ก็เหมือนกินนมธรรมดานะคะจะมีรสวานิลาแบบนี้แล้วก็มีรสช็อกโกแลตแบบนี้ด้วยหนึ่งขวดเนี่ยโปรตีนเท่ากับทานไข่ขาวประมาณสี่ฟองเลยนะคือแบบเราไม่ต้องมานั่งทานไข่ต้มกันแล้วอะเดี๋ยวนี้เราก็ทานเป็นขวดอย่างนี้ได้เลยนะคะและก็ที่สำคัญเราเอามาชงกาแฟหรือว่าชงโกโก้ก็ได้อ๋อแต่ก่อนทานนี่แนะนำก่อนนะเราก็ต้องเขย่าก่อนดื่มใช่ไหมคะเพื่อให้โปรตีนของเขาเนี่ยกระจายไปทั่วทั้งขวดเลยน่าทานมากตอนนี้เราก็จะทำเป็นลาเต้กันนะคะแค่นี้เราก็ไม่ต้องใช้นมวัวในการที่จะมา ชงกาแฟหรือโกโก้ทานแล้วใช่ไหมคะแถมยังได้โปรตีนอีกด้วยนะคะรสชาตินี่ก็แบบ อร่อยหอมชื่นใจหอมมันอร่อยมากเลยอ่ะและนี่ก็คือนมไข่ขาวอยากให้ลองนะคะก็อยากให้ลองกันนะคะอันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ของมามีเลยนะเป็นนมไข่ขาวยี่ห้อมินนะค่ะมินนะถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็แปลว่าทุกๆคน everyone นะคะก็คือเราอยากให้ทุกๆคนได้ทานโปรตีนที่เพียงพอและมีสุขภาพแข็งแรงด้วยกันไปทุกวันเลยค่ะนี่นี่นี่สนใจสั่งซื้อได้นะคะ แอดไลน์ แอดมินนะฟู้ดค่ะหรือว่าเข้าไปดูที่เพจ Facebook ของเราได้นะคะมินนะฟู้ดนั่นเองค่ะนอกจากนมไข่ขาวแล้วเนี่ยมินนะของเราก็มีนี่ค่ะเป็นไส้กรอกปลาไข่ขาวนะคะไม่มีไนไตรท์ไม่มีไนเตรตไม่มีสารกันเสียด้วยทานได้โปรตีนสูงหนึ่งแท่งนี่ก็เหมือนทานไข่ขาวประมาณสามฟองด้วยกันนะคะเด็กๆเงี้ยอย่างลูกฟิงอ่ะคือแบบปกติชอบทานไส้กรอกใช่ไหมคะเราก็กลัวว่าจะมีสารกันบูดหรือว่ามีเนื้อสัตว์ในส่วนที่ไม่ดีหรือไขมันเยอะเกินไปแถมก็ไม่ได้โปรตีนเต็มที่แต่ตัวนี้ค่ะลูกฟิงจะได้โปรตีนเท่ากับทานไข่ขาวสามฟองต่อหนึ่งชิ้นเท่ากับหนึ่งแพ็คเนี้ยเหมือนลูกได้ทานแบบไข่ขาวสิบห้าฟองและทุกวันนี้ลูกคือชอบมากแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสารกันเสียหรือไนไตรท์ไนเตรตด้วยฝากด้วยนะมินนะฟู้ดนะคะ add ไลน์ไปเลยนะแอดมินนะฟู้ดค่ะ วีว่านี่ตัวเล็กแล้วนะขอมือขอมือเอ้ยวีว่าคุยกับเขาสิ แล้วก็ตอนนี้ที่เรามาเล่นกับน้องหมาเนี่ยถ้ามองออกไปลานข้างนอกอะค่ะก็คือเป็นเป็นโรงเรียนฝึกขี่ม้าได้ด้วยนะคะตรงนู้นน่ะก็จะมีคุณครูแล้วก็มีม้าจากสเปนด้วยนะสวยมากเมื่อกี้แอบไปดูมาแล้วม้าแบบทรงดีมากเลยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะมาเล่นกับน้องหมาแล้วก็อยากจะเรียนขี่ม้านะก็มาที่นี่ได้ที่ Big Dog Cafe นะคะ น่ารักมากเลยลูกโอ้ยดูสิดูน้องน่ารักเรียบร้อยมาก
จริงนะคะ อาหารหมาเราก็กินได้นะคะ
ไหนน้าไม่เชื่อกินโชว์หน่อย
นั่น อร่อยอร่อยมันคือทำมาจากอาหารคุณค่ะ
อร่อยไหมครับ รสชาติเป็นยังไง
มันไม่ค่อยมีรสชาติ
แต่หนูชอบเหรอ
อร่อย
ไม่เอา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  ค่ะแล้วก็วันหยุดอย่างนี้นะลูกๆปิดเทอมใช่ไหมหรือจริงๆเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะเราก็หากิจกรรมให้ลูกๆทานก็มาอยู่ที่ Big Dog Cafe กันเมื่อกี้แล้วก็ให้อาหารสุนัขกันแบบเยอะมากมีทั้งตัวใหญ่ ตัวเล็กตัวที่ดุที่สุดในโลกโอ้โหเราก็เจอมาครบเลยนะคะคุ้มค่ามากเลยที่นี่ที่ Big Dog Cafe ค่ะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะตรงเนี่ยเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเข้ามานิดเดียวเท่านั้นเองเลยนะคะอะไรเขาวีว่ายุกยิกยุกยิกอยู่ข้างๆอ๋ออันนี้เป็นน้องใหม่ของที่
มามีมามีช่วยด้วย
Big Dog Cafe เลยนะคะน้องชื่ออะไรคะ
อาเดลค่ะ
อ๋อน้องชื่อเดลกำลังเล่นกับวีว่าอยู่นี่เห็นไหมป้อนตัวเองบ้างป้อนสุนัขก็ได้ต้องบอกว่าวันนี้วีว่าได้ค้นพบว่าอาหารสุนัขอันนี้นะคะที่ทำมาจากไก่เป็นยังไงคะรสชาติ
ไก่อบอร่อย
อร่อยมากเลยนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นการชิมครั้งแรกของ
อร่อยไหม
อืมอร่อยจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชมแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าที่เนี่ยเขาทำอาหารไก่อบอันเนี้ยให้สุนัขน้องสุนัขทานเนี่ยก็คือสะอาดแล้วก็ปลอดภัยเด็กๆหรือว่าคุณแม่อย่างเราก็ทานได้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะทานได้เหมือนกันเลยแต่วีว่าจะป้อนตัวเองคำแล้วก็ป้อนน้องคำอย่างนี้ไม่ได้นะลูกอ่ะให้น้องไปเลยทั้งชิ้น แต่ว่าหักเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆป้อนค่ะก็มีความสุขนะแล้วก็มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้กับลูกนะคะอย่างน้อยลูกเราก็ได้แบบเงยหน้าขึ้นจากพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็หน้าจออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้บ้างก็แค่นี้ก็คุ้มแล้วเนาะแค่นี้ก็สนุกแล้วนะคะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมหน้าเราจะไปที่ไหนแต่วันนี้งั้นเรากลับบ้านกันก่อนนะโอเคไหม
ไปกินบาร์บีคิวพลาซ่า
อ๋อไปกินบาร์บีคิวพลาซ่าต่อด้วย <laughs> โอเคค่ะงั้นวันนี้เราไปกันก่อนนะกับกิจกรรมดีๆที่ Big Dog Cafe แล้วก็เทปหน้าจะมีอะไรสนุกๆเดี๋ยวติดตามรอได้ที่นี่ที่ Phinx's Family หมามีมาแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เขาด้วยนะสั่นกระดิ่งด้วยไหมต้องกดสั่นกระดิ่งด้วยไหม
สอง
ต้องด้วยนะคะโอเคแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ ไปไหนเอเดลเอเดลมานี่เร็วเอเดลเอเดลมาออกทีวีด้วยเร็วเอเดล เอเดลไม่สนใจแม่เลยอ่ะวีว่า